ในช่วงบ่าย จะพาท่านผู้ชมมาชม บรรยากาศ ดำนาฆ่าโควิด อาคุก นี่ เรามีการ แบ่งแยกเป็นแผนกแผนกนะครับนะ แผนกดำก็ดำแผนก เอ่อ แผนก อะไรนะ แผนกหามกล้าทางนู้นก็หามกล้า นี่เป็นมืออาชีพของการดำนาสมัยแต่นู้นมานานแล้ว มืออาชีพทั้งนั้นเลย นี่วิถีชาวบ้าน ดำนาแบบ เมนวลไม่ไม่ใช่แบบอัตโนมัตินะครับ <laughs> เขาเรียกว่าเมนวล ดำด้วยมือ ค่อยๆทำไป อากาศโปร่งแสงแดด แจ่มใส นะครับก็ ทำให้ ฆ่าเชื้อไปในตัวนี่เจ้านี้ก็ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ เรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็เป็นไม่ต้องห่วงเรื่องของเชื้อโควิดเนื่องจากว่าบ้านเรานี่สมุนไพรไทย กินมาแต่สมัยโบราณนะครับ มาช่วงบ่ายนี้ก็เลย มาเอาอีกนาหนึ่งเนื่องจากว่าฝั่งทางนู้นหญ้าเยอะ นะครับก็พาชม ให้ท่านผู้ชมที่ถูกกักตัว พักคอย <laughs> โควิดอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม ได้ชมกัน ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เราจะลงไปถ่ายแบบจะๆนี่มืออาชีพ วิถีชีวิตชาวบ้าน นอกคอกนาก็มีประมาณนี้นะครับ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เพื่อให้มีข้าวให้พ่อแม่พี่น้องในประเทศไทยได้ทานกันอย่างอร่อยเป็นข้าวหอมมะลิเกษตรอินทรีย์ เกษตรอินทรีย์ล้วนๆไม่มียาฆ่าหญ้าแล้วก็เป็นปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ย บ้านนาของเรานะครับ ทำอินทรีย์ไว้เพื่อความปลอดภัย กับท่านใดที่สั่งข้าวสารหอมมะลิ อันดับ ต้นๆของโลกนี่ก็สั่งได้จาก ที่กำลังดำนานี้อยู่นะครับนะ สั่งนี่วิธี มันก็เยอะไปน้อยเนาะเนี่ย มันก็เยอะเนาะ ราชนับราชนับ
รัชนาเออ ตัดหัวก้า
แถวแถวแถวบ้านผมเขาพูดภาษากวยภาษากุย เนื่องจากว่าสวยนี่เขาไม่ใช้กันแล้วเป็นภาษากวย หรือไม่ก็กุยนะครับ ราชนับจะทุงซอทุงแซ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆฝั่งนู้น ตอนนี้ลงมาด้านล่าง นะครับจะเห็นว่าน้ำ ยังมีเยอะ นี่ชม สายน้ำขุ่นๆ ปลาก็มีนะครับนะ ชมใกล้ๆของบรรยากาศการดำนาวิธี ดำนาแบบสมัยโบราณทุกวันนี้ยังหายาก หาดูได้ยากก็ท่านผู้ชมถือว่ามีบุญวาสนา ได้เห็นการดำนาแบบ ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> ใครไม่มีชีวิตอยู่นี่ก็ไม่เห็น <laughs> ถือว่าเป็นคนมีบุญมีวาสนาได้ชมการ ดำนาแบบนี้นะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ ก็เลยบันทึกวิดีโอไว้เป็นอนุสรณ์เป็น ที่ระลึกบันทึกไว้ เผื่อใกล้วันตายเราก็จะได้มาเปิดดูนะครับ
พี่ชายชนเนอะ
<laughs> อ่าแต่นี้เดี๋ยวช่วงบ่ายๆช่วงสายๆหรือช่วงเย็นๆก็จะได้ชม อีก เล็กน้อยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อน